รัฐบาลและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม เพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับความเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาค โดยกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการให้การศึกษากับนักเรียนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้เด็กจำนวนมากหลุดออกจากระบบการศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการจึงดำเนินการตามนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหลังจากที่หลุดออกไปจากระบบในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยการสร้างความร่วมมือของแต่ละหน่วยงาน และการติดตามผลการดำเนินงานตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางทำให้การดำเนินงานโครงการตามน้องกลับมาเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้โรงเรียนแหลมรังวิทยาคม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินการตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการ คณะครูที่ปรึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชนในการออกติดตามนักเรียน และลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้ปกครอง เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจเป็นรายกรณี ทำให้ทราบถึงปัญหาและสาเหตุที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้นักเรียนมีความเสี่ยงสูงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา ทั้งนี้พบว่ามีสองปัญหาใหญ่ด้วยกันคือ เรื่องสถานะทางการเงินในครอบครัว และเรื่องการเรียนออนไลน์ โรงเรียนแหลมรังวิทยาคม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ และมุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ โดยแนวทาง No One Left Behind เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามบริบทของโรงเรียนแหลมรังวิทยาคมต่อไป